พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ข่อยดักหนูไว้ หนูหลายหลายในบ้านข่อย ข่อยสิพาไปเบิ่งผลงานว่ามันสิได้จักโตบ่ อื้อข่อยคือสูนแท้มันกัดสายไฟข่อยขาดเบิด โซฟามันก็กัด สายโทรทัศน์มันก็ยังกัด มันไปกัดสายฝาอบ ลมร้อนข่อยทางในอีก เบิ่ง ความเป็นตาซังของหนูนี่มันเป็นตาซังอีหลีหนูบ้านหลังนี้มันหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งข่อยสิพาไปเบิ่งว่ามันสิติดบ่ข่อยคือสูนแท้เบิ่งเบิ่งข่อยพาไปเบิ่งบ่มาแล้วข่อยสูนสูนคักสูนแน่มันหลายคักอีหลีเด้หนูนี่ เบิ่งข่อยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่แหมข่อยเอาไว้ใต้ตู้กับข้าวนี่ ใต้ตู้กับข้าวหม้องนี่ข่อยสิพาไปเบิ่งว่ามันติดบ่เบิ่งมาเบิ่งเนี่ยเบิ่งโอ้ยเบิ่งมันลากถุง ถุงเข้ามาน้ำติดอีหลีพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่ เป็นจั่งใดมึง ขามัน ขาล่างโคตรมันไปเบิดเลย หนูซุ้มนี่ มันเป็นตาซังอีหลีเด้ข่อยใส่สองถาดข่อยซื้อมามันเป็นแพ็คคู่มันมีอีกถาดหนึ่งเอามาเบิ่งกัน อยู่ทางนี้อีกข่อยเบิ่งข่อยคือศูนย์แท้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพี่น้องสองตัว <laughs> สมน้ำหน้ามัน ให้มันตายโลดจังแม่นมันชิบหายมันอัน กัดของข่อยเบิดเฮียนเบิดซานกัดจนว่ามุนอุยปุยเหม็นเหี่ยวก็เหม็นข่อยสิข่อยขาล่างโคตรมันมือมือมือนี่ข่อยสิซื้อมาใส่อีก เยี่ยมมากเลยผลงานของข่อยมื้อนี้บอกมาแล้วศูนย์ตายแท้ๆมึงตายแท้ๆหนูมึงเบิดเฮียนกูแท้ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งข่อยสิเอาไปถิ่มแล้วพี่น้อง บาปก็สร้างมัน มันหลายคักหลายแน่ข่อยบ่ย้านบาปดอกคันแนวหมู่นี้ข่อยสิฆ่ามันเบิดเลย พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ล่ะข่อยศูนย์